สวัสดีครับ
เห็นใจทุกท่านขอบคุณ ผู้ใดสิเฮ็ดบุญมาเด้อครับเด้อถ่ายรูปแล้วที่ได้ผู้จบผู้งามผู้ร่ำผู้รวย
ตอนนี้ผมอยู่ที่งานร้อยสิบเก้าปี อำเภอเพ็ญนะครับ อยู่ที่บริเวณที่ตั้ง
มาสั่งศาลาการประเรียนซอยกันครับ
พระธาตุนางเพ็ญนะครับ
สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยครับ
พระธิดาผู้เสียสละผู้ปกครอง
ส่วน ท่านใดสนใจภาพนะครับ
บ้านเมืองนะครับ
อ่า add add เฟซลอยลำน้ำเพนหรือทักข้อความก็ได้นะครับ
ก็
อ่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
นี่เป็นงานบวงสรวงนะครับของพระธาตุนางเพ็ญงานร้อยสิบเก้าปีนะครับผม
บาทได้สองภาพ นะครับผ้าแคนวัสอย่างดี นะฮะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ
เอาโคกกลางเข้าครับ เทศบาลเพนเชิญออกนะครับ เทศบาลเพน
โอ้คนเยอะมาก
หลบซ้ายขวานิดนึงนะครับ
คนเยอะมาก
โคกกลางยกมือครับโคกกลาง
นี่มีสาวงามด้วยนะครับผม
ผู้ใดมาซาบ่ได้ทายครับโคกกลางอ่ะ ต่อไป กล้องโคกกลางนะครับ
คนเยอะมากนะครับผม คนเยอะมาก น่าจะรำเสร็จแล้วผมมาไม่ทัน
ต่อจากโคกกลางจะเป็น
เดินทางมาไม่ทัน
เตาไหครับเตาไหอยู่ไหนครับ
อันนี้พาไปดูบรรยากาศนะครับผม
เตาไหยกมือครับ เตาไหเมื่อไปเนาะเตาไหพี่น้อง เตาไหคิวต่อไปนะครับ ต่อจากโคกกลาง
ก็เก็บภาพ
คุณครูใจอยู่ไหนครับคุณครูใจนี่ครับนี่ครับผู้ใดสิบริจาคทำบุญครับสั่งศาลาการประเรียนซอยกัน
บรรยากาศนะครับ มีเทศบาลหลายๆเทศบาลเข้ามานะครับ พาไปดูข้างใน
ไม่มีหักค่าใช้จ่ายนะครับ
อ่า
ลง
นี่นะครับ
หลังจากเสร็จนับ นับเงินเข้าวัดเลย ตอนนี้โคกกลางอยู่นะครับ อ่า อยู่มองพิธีกรว่าวนี่แหละครับผู้ใดสิท่านเงินน้ำครับสั่งศาลา พระแม่นางเพนมาเข้าฝันนะครับ จึงได้กำหนดที่สร้าง เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนหาเงินให้ผมว่ามันบ่มีเงินเถียงกับแม่นางเพนอยู่ ด้านหลังผมนี่แหละครับ สแกนอยู่ตรงนี้ครับ
นี่นะครับ บรรยากาศลำพิธีพิธีบวงสรวงนะครับ
อ่าต่อไปเตาไหครับเตาไหเชิญครับ
ผมมาไม่ทัน น่าจะลำเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาไม่ทันเช็คเวลาผิดนะครับผม
เตาไหอยู่ไหม
เช็คเวลาผิด
เดี๋ยวครับหน้า หน้าผู้พระท่านหวัดครับ ผมอ่านตามโพยผม เตาไหอยู่ไหมครับเตาไหยกมือครับ
โอ้บรรยากาศนะครับผม
เตาไหสละสิทธิ์
อืม
บ้านเราครับบ้านเราเชิญครับบ้านเรานางงามบ้านเรามาเนี่ย สแกน คิว อาร์ Code ที่พิธีกรนะครับ ท่านที่จะร่วมสร้างศาลาการประเรียนแม่นางเพนบอกในนิมิตฝันว่า เดี๋ยวเงินแม่สิหาซอย แม่สิหาให้เดี๋ยวมาเอง นะครับ อนุโมทนากับทุกท่าน
สถานที่ตั้งก็อยู่ข้าง
เพราะว่าที่ระดมทุนทรัพย์นี้คือเพื่อเพื่อสร้างเพื่อพัฒนานะครับเพนนะครับ
ลำน้ำเพนนะครับผม
สิบเอ็ดโมงลำบวงสรวงเจ้าปู่เมืองเพน ท่านนายกชัยพัฒน์ฝากมานะครับ สิบเอ็ดโมงนางลำเขตเทศบาลห้าชุมชน ต่อไปจอมศรีครับ จอมศรีอยู่ไหมครับ จอมศรี จอมศรียกมือครับ ยังอยู่ไหม จอมศรีกลับแล้ว อยู่บ่จอมศรียกมือครับ เอามามามาจอม จอมศรีต่อจากบ้านเหล่านะครับ อ่าเชิญบ้านเหล่านะครับเรียบร้อยครับต่อไปจอมศรีเข้าครับ จอมศรีเข้า
ก็เก็บภาพบรรยากาศนะครับ
ท่านที่จะบริจาคเงินนะครับ
ที่พระธาตุนางเพ็ญนะครับ
เชิญได้ที่พิธีกรฝากไว้สร้างไว้ในพระศาสนาครับปิดนะครับอ่าผู้ใดลดหย่อน ตอนนี้จอมศรีครับคิวจอมศรี
นี่นะครับ พระธาตุนางเพ็ญนะครับผม
อ่า จอมศรีเสร็จนาบัวอยู่ไหมครับ
คนเยอะมาก
นาบัวยกมือหน่อย
คนเยอะมากวันนี้มีโรงทานนะครับผมมีโรงทาน
นาบัวเมื่อไปครับ
มีอะไร
อ่า
โรงทาน
นาบัว นาบัวยกมือครับนาบัวยังอยู่ไหม สแกนทำบุญครับพี่ใจครับ อ่าสแกนทำบุญวันนี้วันแห่งความรักนะครับ
โรงทานเยอะคนเยอะ คนเยอะมากนะครับ
วันแห่งความรัก รักพระแม่นางเพนรักบ้านเมืองเพนของเรา สิบสามนาฬิกาขบวนแห่ทุกตำบล นาบัวกลับหรือยังครับนาบัว นาบัวกลับแล้วสร้างแป้นครับต่อไปสร้างแป้น สร้างแป้นเชิญนะครับ
ก็
ผมอ่านตามคิวไม่รัดคิวครับสร้างแป้นเสร็จจะเป็นนาผู้นะครับ
เพิ่งรำบวงสรวงเสร็จผมมาไม่ทันนะครับมาไม่ทันต้องขออภัยนะครับ
หันหลังสู่แดดก่อนครับอย่าหันหน้าสู่แดด
โอ้คนเยอะมาก
ผู้ยืนพักค่อย
คนเยอะมากครับผม
อ่าป้าป๋องให้ไข่สองฟอง ขอบคุณป้าป๋องครับไข่มงคล อ่าตอนนี้อยู่ที่คิวสร้างแป้นนะครับคิวสร้างแป้น อ่านุโมทนา สร้างแป้นเสร็จจะเป็นนาผู้
โอ้โหเสียดายครับเสียดายคนเยอะมาก มาไม่ทัน มาไม่ทัน
อ่าปีนี้ได้สร้างศาลาการประเรียนนะครับปีที่แล้วเทพื้น แล้วก็ย้ายย้ายสิงตรงสะพาน นะครับอ่าจากเงินบริจาคของทุกท่านนี่แหละครับ นำมาพัฒนาพื้นที่วัดเกาะแก้วในปีนี้
นี่นะครับพระธาตุนางเพ็ญ
เราจะสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่หรือหลังเดิม
พระธิดาผู้เสียสละผู้ปกครองเอ่อเสียสละ
ขยายพื้นที่ทำเป็นลานบวงสรวง
ตัวเองเพื่อรักษาบ้านเมืองนะครับ
นะฮะ อันนี้อนุโมทนากับทุกท่าน
มีเจ้าชาย สามฝ่ายด้วยกันนะครับเพื่อที่จะมาสู่ขอพระนางเพ็ญนะครับแต่ว่า
อ่าครับครับ ครับ เดี๋ยวชุดบาสโลปเข้าคิวคอยนะครับ
พระนางไม่
ต่อไปนาผู้ครับนาผู้
ยอมที่จะเลือกใครเสียสละตัวเอง เก็บตัวอยู่ที่พระธาตุนะครับ เพื่อไม่ให้มีการต่อสู้กันนะครับ พระธิดาผู้เสียสละนะครับ คนเยอะมาก
อ่าขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลเพนนะครับที่อนุเคราะห์ท่านใหม่นะครับล่าสุดกกตเพิ่งรับรองท่านอภิสิทธิ์สุขวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลนาผู้ท่านปัจจุบัน
เสียดายเสียดาย มาไม่ทันรำพิธีรำนะครับโอ้เสียดายมาก
นะครับยินดีด้วยกับท่านนายกใหม่ทุกตำบล
แต่ว่าช่วงบ่ายจะมีการแห่ขบวนนะครับ
ชื่อซื้อบ่ได้สิได้ไปท่องซื้อครับวันนี้
แห่ขบวนเยอะนะครับขบวนจะเยอะมาก นี่นะครับสาธุสาธุ
ต่อไปเชียงหวางครับเชียงหวางยกมือครับเชียงหวาง
นะครับ
นาผู้กลับบ้านเชียงหวางตอบผู้ใดบ่ท่านได้เฮ็ดบุญบ่แล้วเด้อครับเด้อแม่นางเพี้ยนขอเงินทุกท่านให้ซอยสั่งศาลาครับ
ก็เก็บภาพบรรยากาศเอาแล้วกันนะครับผม
มาสแกนคิวอาร์โค้ดมาบริจาคตรงพิธีกรนี่แหละครับ
ภาพบรรยากาศของพระธาตุนางเพ็ญนะครับ
สแกนหน่อยสแกนหลายครับเป็นบุญนับกันครับ
ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับผม
ท่านที่ลดหย่อน
ก็นี่นะครับเก็บภาพบรรยากาศมา
เพนยังไม่ไปครับ บรรทัดก็ยังไม่ไปครับ
ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับ
ต่อจากสุมเศร้าจะเป็นอบตเพนอยู่ไหมครับอบตเพนยกมือครับ
ลำติด ลำน้ำเพ็ญนะครับผม
อบตเพนอยู่นะครับ อ่าอบตเพนยังอยู่
ตอนนี้น่าจะเป็นการถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับผม
อ่าท่านที่จะสั่งจองภาพนะครับ ภาพคู่พระแม่นางเพ็ญ อ่าพิมพ์แคนวัดอย่างดี อ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท นะครับอ่าแอดเฟสลอยลำน้ำเพนทักสั่งจองได้ อ่าต่อไป ส่วนตำบลเพนท่านล่าสุดนะครับ อบตเพนเมื่อเบิดแล้ว มีแต่นายก <laughs> อ่าท่าน ท่านพรพันธ์หอนงามนะครับอ่าหลายปีก่อน ก็นำเครื่องจักรมาช่วยงานวัดเกาะแก้ว อันนี้บุญกุศลที่ท่านทำไว้ นะครับไม่ลืม กล่าวถึงตอนไหนก็ดีใจตอนนั้นนะฮะ อ่าอันนี้องค์การบริหารส่วนตำบลเพนต่อไปบรรทัดอยู่ไหมครับพี่น้องบรรทัดครับโอ้พี่ตะปูงามๆครับ
เดี๋ยวไปดูบรรทัดนะครับผม
บรรทัดเชิญครับบรรทัดแล้วบาสโลปทีมบาสโลป คู่ใจนี่แหละครับ
ก็นี่นะครับเทศบาลตำบลบ้านธาตุ
สแกนว่าเป็นเอาเงินสดครับ ว่าแม่นบริจาคร้อยหนึ่งกดศูนย์เพิ่มสองตัวนี่เขาวัดเบิดครับ เงินสดก็มีเงินสแกนก็มีครับ อันนี้บรรทัดนะครับ
สวยงามครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม